รูปร่างน่ารัก ดังพระลักษณ์พระรามในรามเกียรติ์ ดังภาพที่เขียน ดังเทียนที่ปั้น แต่ในหัวใจ นิสัยเป็นพราน หญิงคืออาหาร จ้องพราน ทำลาย พูดจาไพเราะ สนอดังเสียงพิณ ได้ยินต้อง ลง ที่แท้คือกรง อย่าหลงไว้ใจ ฉันเคยเจ็บช้ำเธอทำเกือบตาย ต้องนอนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ปลายเตียง หน้าตาโลโล เหมือนห่อหุ้มแพร ทั้งสาวทั้งแก่ ต่างแลตา เมียง หลายคน ไม่รู้ เป็นหมูขึ้นเคียง ของเล่นข้างเตียงแค่เพียงสาม วัน